รับอะไรดีคะ
ขอกาแฟเข้มๆหวานน้อย ย้ำหวานน้อยที่หนึ่งครับ
ได้เลยค่ะ
เอ่อ ส่วนผมขอชาชักครับ
ฟังนี่เลย ร้าน MARU SHOP
ขาย Robux ระบบ ไอ ดี Pass เรท สี่จุดห้า ถึง เก้า กดผลและ game pass map Blox Fruits กดเพชร All Star และยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกด้วยนะ ไปลงไปดูที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลย ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้านสยามอาช็อป ร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรท ห้า แบบ ไอ ดี Pass เรทสูงสุด เจ็ดจุดห้า เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
โอ้พระเจ้าโปรดประทาน Robux ให้ฉันที
เฮ้
โอ้ นั่นมันคนโรคจิตจากท้องฟ้า
<laughs> อยากได้ Robux งั้นสินะ ขอแนะนำร้าน God Robux รับกดผลและ game pass map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star และยังรับกดเพชร map Anime Mania อีกด้วยนะ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลย อ้ว ช่วง
ขาย ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นเวเกม เอส ซี พี ห้างอีเกีย SCP สามศูนย์ศูนย์แปด เวอร์ชัน สองจุดหก ซึ่งมีการเพิ่มเฟอร์นิเจอร์เข้ามาใหม่มากมายเลย และหัวข้อในวันนี้ของเราก็คือการสร้าง truck สั่งหรือรถบรรทุกให้กับเลจิอีซี่ โอ้โห
เออแต่งจานไปเกิน
จังหวะมันดีจัด
โอ้ดีครับผมทีมงานคนใหม่ครับเลจิอีซี่เอง
ใช่เหรอไม่ใช่ว่าเลเปิดช่องอยู่
แฮะ มาเป็นทีมงานแล้วไงพี่
โอเค เดี๋ยวพี่อธิบายก่อนนะ truck ซัง
คือรถบรรทุกใช่
โอเค ก็ truck ซังก็จะมีในเรื่องเอ่อพวกเราเคยดูเรื่องแบบเกิดใหม่ต่างโลกอะไรอย่างงี้ไหมส่วนใหญ่จะมีแบบรถบรรทุกมาชนนั่นแหละเขาเลยเรียกว่า truck ซังไงล่ะเออเอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาสร้าง รถบรรทุกในห้างกัน หรือสร้าง truck ซังนั่นเอง โอเค จริงๆฝันของเลคือการไปเกิดใหม่ต่างโลกนะ ฉะนั้นวันนี้เราจะทำให้เลสมหวังกัน
เย้ ใช้มาเยอะแล้วชีวิตนี้ไปต่างโลกดีกว่าวู้ฮู้
เดี๋ยว อ่ะโอเค อ่า จริงๆ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสมบูรณ์นะทุกคนอย่าไปจริงจังกันมาก เดี๋ยวจะหาว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวแบบพี่สนับสนุนให้คนไปเกิดใหม่อะไรเงี้ย
เราโอ้เราบรรทุกใจตู้
มันคือเรื่องสมมุตินะทุกคน ชีวิตทุกคนมีค่านะจ๊ะ อ่ะโอเค
งั้นต้องซื้อโซดาสิง
ตรงนี้จะเป็นพื้นที่แล้วพวกเราได้เอาบางส่วนที่น่ามาประกอบเป็นรถบรรทุกได้แล้วเหมือนกัน ฝากทุกคนไปหาไอ้ไม้ที่มันเป็นไอ้ไม้อย่างนี้หน่อย เนี่ยเนี่ยแบบนี้แบบเนี้ย เพราะว่าเราต้องใช้เยอะกว่านี้อีก ประมาณสักสองสามเท่า ฝากไม้พวกนี้ได้นะแล้วเดี๋ยวให้พี่ผิวปากเพื่อบอกได้
นู่นนู่น นู่น
อ่ะ ตรงนี้เราทำเป็นล้อก่อน ใช่ไหมเลย
เย่เดี๋ยวล้อไหลได้ด้วย
<laughs> โอ้โหนี่เราดู
โอ้โห
โอ้ยังเร็ว นี่เราดูละครอะไรอยู่เฮ้ยเลพี่ทำล้อก่อนนะ
ฟังให้ชิดนะเลยจะได้
นี่ไง
กะถูก
อ่าเลฝั่งตรงข้ามเลย หมุนแกนแดงเข้าไปตรงนี้ หน้ารถเอาเป็นยังไงดี เหมือนพี่เหยียบบน item พวกนี้ไม่ได้ item ทุกอย่างมันมีพลังลื่น หน้ารถเอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน แบบนี้เลย มันจะดูเป็นทักสั่งขึ้นไหมเนี่ย <laughs> ติดไฟหน้าด้วยไหม โอ้พอทำไมมันมีจุกด้วยเลยเนี่ยพอติดไฟหน้าแล้วมันแบบอืมมันสมจริงขึ้นมากๆเลยนะแฮร์รี่ รู้สึกเหมือนกำลังโดนเอ่อรถรถสิบล้อจ้องมองจ้องมองคุณอยู่อะไรเงี้ย
<chuckles>
<laughs> หน้าตามันดูฉลาดดีนะพอมาวางหน้าตามันดูถ้าเราเติมปากเข้าไปให้มันจะเป็นยังไงนะหาอะไรที่มันเหมาะกับการเป็นปากสักหน่อยไหม <laughs> เติมเสบียงก่อน
เฮ้ยพี่พี่ซิวก่อนจะดูทักสั่งอะเลี้ยวมาดูนี่ก่อน
มาแล้ว
นี่ ไม่มีหัวจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย
<chuckles>
โคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ยดู
เฮ้ย
<chuckles>
มัน <laughs> สยอง อ้าวโซโลเจอแล้วนี่โซโลพี่ขอหน่อย
น่ากลัวเกินไปแล้วผีสางพยาบาท
<chuckles>
มันสยดสยองมากเกินไปเราทำแต่หน้ารถ
นี่มีจมูกแล้วน่ารัก
ใช่ไหม โอ้ my god ทำไมมันดูสยดสยองกว่าเดิมเดี๋ยวนะแล้วไอ้โต๊ะกระจกมันหายไปไหนแล้วเหมือนพี่จะเอามาแล้วหายไป
<chuckles> อ่าตามผมมาผมจำตำแหน่งได้อยู่
อ๋อนี่ไงพี่เจอแล้วนี่
อยู่นี่เอาไป
เอออ้ว ใจเย็นๆนะจ๊ะโอ้
ทำไมไอ้นี่มันเดินวนพวกเราตลอดเลยอ่ะพี่
มันกำลังรอจังหวะที่มันมืดไงแล้วเขาก็จะเฉือนเราทิ้งซะ
คนรอฝันก็รอต่อไปใช่ไหมพี่ เฮ้ยเริ่มคือคือขึ้นมา ถึงหน้ารถมันจะมีปากกับจมูกก็เถอะแต่มันคือคือขึ้นมานิดนึง <chuckles>
<laughs> แต่มันก็ดูดีไง ตรงคันรถมันจะขี่ยังไงล่ะนี่แต่ที่รู้ๆคืออันนี้คือเก้าอี้คนขับ มันจะมีสองที่นั่งใช่ไหมพี่จำไม่ผิดนี่ที่นั่งคนขับใหญ่
ใช่พี่
อันนี้ที่นั่งคนขับเล็กเอ
รู้จักพวกเรา
หรือ
อ
ปลอดภัย
มันนั่งได้นะแต่มันไม่มีโอ้อันนี้ใช้เป็นพวงมาลัยได้ไหมนะ
กลมๆก็พวงมาลัยได้หมดแหละพี่เชื่อเลย
โอ้แต่พี่หาไอ้กลมๆไม่เจอนะพี่โอ้นี่เป็นกระจกข้างไม่รู้มันจะใสทะลุหรือเปล่านะถ้าได้ก็
ไม่
มันก็เป็นกระจกข้างได้มันไม่ใสอ่ะเป็นคือมันไม่ใสพี่รู้แล้วเอาไปเป็นกระจกข้างรถแล้วกันอ่ะกระจกข้าง <laughs> เหมือนเหมือนน้องมีหูขึ้นมาเลยอ่ะเดี๋ยวข้างหลังข้างหลังพวกเราทำเป็นอ่า ที่ปิด
ที่เรากำลังสร้างทักษะทักษะ
ใช่
ใช่
สั่ง
น่ากลัว
นี่แหละ น่ารักน่ากลัวหน่อย
เรา เราเรามองแต่ข้างหน้าเนอะพี่เนาะไม่ต้องไปมองข้างหลัง
ใช่เราดูแต่ข้างหน้าโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไกด์ตรงนี้ให้ก่อนอ่ะ เนี่ยพี่ไกด์ให้ละ เอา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  <laughs> มันอู้ ตรงนี้พวกเราทำงานกันได้ไหมถ้ามืด เดี๋ยวจะรอสว่าง ได้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไปเอาไฟรายการนั้นมาก่อน
ระวังหน้าตา
ถ้าไม่มีอะไร
เดี๋ยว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 แล้วอีกครึ่งตัวนั่นน่ะมันยังอยู่ไม่ถามก่อน
แถวนั้น
ไอ้ครึ่งตัว
แถวนั้นระวังหน้าตามีตัวน่ารักน่ารักอยู่
อะไรโทษที มันอยู่เดี๋ยวนี้เลย
ไอ้ครึ่งตัวนั่นน่ะ
อยู่
<laughs> มันจะมาหาพวกเราตอนกำลังสร้างมิเอากล่องพัสดุมาไว้ข้างบนก่อนก็ได้จะได้แบบยึดกัน
พูดแปลกๆว่ะ <chuckles> ให้มันยึดกันเออ
ให้มันยึดกันอยู่แล้ว อืมไม่ได้หรอแล้วล้อข้างนี้ใครเอาออกไปเลยดิแล้วล้อทำไมมันไม่เป็นแนวนอนเหมือนที่ว่าพี่วางไว้ตอนแรก
เด็กบอก อ้าว
ได้แล้วเมื่อวานเราก็ไม่มีแขกมา
ชอบ
อ่าถ้าตาเราจะเอาล้ออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ เอาแล้วปกติล้อรถยนต์มันไม่ได้เป็นทรงกระบอกแนวนอนอยู่แล้วเหรอ
อืมตรงโก
ล้อใครเป็นแนวตั้ง <laughs> ล้อรถอะล้อรถล้อรถเคยเห็นล้อรถไหม แล้วคนขับเป็นนกเพนกวิน
เข้าไปฉลาม
โอ้ย ตัวละ
ตัวตนที่แท้จริงของรักซังน่ะไม่มีใครรู้จักหรอกนะพี่แฮม
เออนั่นสินะ
มันน่ารักมากเลย
มาถึงเห็นแม้แต่รถบรรทุกแล้วก็บุ้มไปเลย
จริงๆนะเพนกวินเป็นคนขับชนคนนี่เอง งั้นเดี๋ยวเอาน้องมานั่งให้ดีๆหน่อย
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะเพนกวินยังไงล่ะ <laughs>
เพนกวินคือคนขับทักซังที่แท้จริงงั้นสินะ
ใช่เพนกวินชื่อทัก รถชื่อซัง
<laughs>
<laughs>
สรุปมันยึดง่ายๆไหมไม้เนี่ยพี่รู้สึกมันวางยาก
อ่าท่านตาเราต้องให้มันจมกันไม่ มันไม่สมบูรณ์แบบ
น่า รักรถโคตรสวยอะ
เออ เนี่ยไอ้ไม้เนี่ยขาดสุดๆ อ๋อมันอยู่ด้านข้างพี่เห็น
มองหน้าหาเรื่อง
หุ่นมองตาแล้วอยากไฟ
<chuckles>
ให้ตายเทโรบิน เขามอง
เป็นไอ้เขียว
<chuckles> เออเขามองตาแล้วโหอยากไฟเหรอโหล
โอ้
<chuckles>
อยากไฟอ่ะวัดได้นะชนประสานงาหนึ่งนัดเท่านั้นก็เพียงพอ
<chuckles> เข้าวัดเลย
<laughs>
<chuckles> บวช ไปบวช
อ่ะ ทำไมพี่รู้สึกเหมือนมันตันๆในชีวิต ขยายอีก
เฮ้ยทำไมตอนแรกก็ก็นึกว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ มาแล้วก็เริ่มมีรูปร่าง
โอ้ยมันไม่มี
มันสวยได้ไงวะ
มันไม่มีอะไรที่เป็นไปได้บอกเลย
อ้าวมันมี
สวย
มันไม่มีอะไรที่เป็นไปได้ใช่ไหมพี่
<laughs> พี่พูดผิด
แปลกๆหน้าตา
ดี
มันก็มันดูใช่
เค
มันดูแปลกๆเหมือนพี่พูดอะไรผิดไป
ควรแก้สักหน่อยมั้ย
สวยได้ไงวะ
เอากล่องพัสดุขึ้นขึ้นไปตกแต่งข้างในหน่อย
เสียงท้องใครร้องอ๋อเสียงตัวตัวเลท้องร้องนี่หว่า
ท้องร้องต้องกินข้าว
เคียโน ไม่ เขาไม่ใหญ่เออเออเออเอาของมาใส่ไงทำให้ดูเหมือนแบบไปส่งวิญญาณที่ต่างโลก
แล้วทำไมล้อมันกลายเป็นอย่างนี้อีกแล้ว <laughs> พี่อุตส่าห์ทำล้อเดียวนอน
บ้านไหนเขาร้อนแนวนอน
เฮ้ย พวกเราไม่เคยล้อรถยนต์จริงดิ ไป search Google เลยไปรถยนต์แล้วดูล้อมันใครทำล้อแนวตั้งมัน
เดี๋ยวทุกคนบ้านไหนบ้านไหนวะรถ รถแนวตั้ง
ถามก่อน
เอ่อ
ถ้าล้ออย่างเงี้ย เวลามันหมุนอ่ะ มันจะวิ่งไปข้างหน้าเว้ยถ้าเป็นไอ้ล้อแนวตั้งอ่ะ แกจะให้มันเสียดสีกับไอ้พื้นข้างล่างไปเลย
เอาเอาไปอยู่โลกไหนวะเนี่ยไปอยู่โลกไหนวะเรา
อ่า โดยทฤษฎี
อ่ะเอางี้ ล้อ ล้อมันกลิ้งไปข้างหน้า การขับเคลื่อน เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะถ้าผลักมันก็กลิ้ง
นี่ไงมันกิ้งไปข้างหน้า ใช่ไงก็ถูกแล้วเว้ย
เอาแล้วเราตั้งแล้วเราทำตั้งทำไมอ่ะ
ถูกแล้วไง ไม่ได้ตั้งมันกิ้ง
ก็ก็ถ้าถ้าตาก็วางแนวนี้ตลอดนะ
เออ
อืม
เออหรือว่าเราเห็นภาพคนละมุมกันแชร์หน้าจอที่ทุกคน
พี่ สรุปคือตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นเป็นล้อตามปกติแหละ แต่แบบ น่าจะบั๊กแต่ละคนเห็นไม่เหมือนกัน
เขาเห็นเหมือนกันหมดมีแต่พี่
เออ ถ้าไม่มีแต่พี่ที่เห็นไม่เหมือนเอาไปนว่าคนอัดคือพี่เลย
ใช่
<laughs> คนอัดคือพี่อะเนาะ
อ้าว
มีล้อกลมๆอีกสองอันไหมอะล้อหลังยังไม่มีเลย
มา
เออ แล้วกระจกข้างมันหายไปไหนอีกแล้วอีกข้างหนึ่ง พี่ใส่ไปทีไรมันหายไปทุกทีเลย มันแต่มันก็ดูใหญ่อะเนาะ แต่มีไว้มันก็ เพราะเราก็เห็นรถ
เติมหน่อย
อ่าทักทักสั่งของไทยไหมที่มันมีกระจกข้างยี่สิบอันอ่ะไม่รู้จะดูเป็นตาแมงวันไปไหน
รถพ่วง
อ๋อ
เออรถพ่วงไม่รู้จะมี
พ่วงไง
รถสิบล้อ
เยอะไปไหน แล้วอะไรนี้ข้างๆขายปลาแล้วเอาปลาฉลามยัดไว้ท้ายรถให้หมดไหมทำไมท้ายรถมันยกขึ้นเดี๋ยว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  ท้ายรถมันไม่ได้ยกขึ้นขนาดนั้นน่ะ
เออลบ ลบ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 
เรที่ เลไม่อยู่เห็นเลยืนนิ่งเลย
นี่เลมโทรหาทักอยู่
อ่ะ
โหล ว่างขับรถให้ไหม
เรื่อง
เขาก็อยู่ในรถนี่ไง
ดูเหงานะ
อ๋อ <laughs> เหงา
ใช่ไหมดูเงาเงา
เหงาไม่มีอะไร เหงาเองเลยไม่มีอะไร
อ่าให้เลือกระหว่างเพนกวินกับฉลามเอาอะไร
อ่าฉลามไว้ท้ายรถเพราะว่าเป็นเพนกวินกำลังขนส่งปลาอยู่เออพวกเราทำท้ายรถกับแมงพาเลยเดี๋ยวพี่ไปแต่งหน้ารถให้ทีมท้ายรถทำไปเพื่อน
เอาเพน โอเคนะ
แต่อยากได้ล้อยังน้อยล้อไม่มีแล้วเดี๋ยวนะมันมีพื้น
โอ้ทุเรศมากเลยโน้ตแนวตั้งเนี่ยั
มนมีพื้นไม้ยิงๆอยู่อันหนึ่ง
นี่ประตู
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่อง
ไหน
เรื่องเหลี่ยมๆปล่อยโซโลเอง
ไม่นะใครขโมยเก้าอี้ทัดไปเออ
อุ้ย ประตูมันเปิดได้ไหมทำไมพี่รู้เปิดมันเปิดไม่ได้เลย
เปิดไม่ได้
พี่รู้แล้วประตูเอาไว้ตรงตูดรถโอ้มันมัน
เรื่องเหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยมไว้ใจโซโล
มัน มันมืดไปเลยอะแฮร์รี่
ท่านตาในมุมกล้องท่านตาคือเห็นล้อปกติใช่ไหม
อืมปกติ
ทุเรศมากเลยก็ล้อแนวตั้งเนี่ย
ใช่ ทางรถมันทุเรศมากเลย
เดี๋ยวถ่ายมุมผมไม่รู้มันเห็นแล้วคือสุด
อ่า
มันจะตั้งใช่ไหม
เรื่องอะ
โอ้ห้อยปลาไว้ดูดีมากเอาไฟนี้ไปติดไว้ในรถบ้างไหมมันจะได้ดูสว่างสว่าง <laughs> ทำไมเหมือนพวกเรา งบล้อหลังหมดเลยไงเอาไอ้ป้ายไอไอกับกล่องลังมาเป็นไอ้นี่
คุณเริ่มหลอนเพนกวินแล้วเจอทุกทีเลย
<laughs> เจ๋งออกเพนกวินเอ้าแล้วเก้าอี้เอ้ยทำไมเก้าอี้มันหายอย่างเงี้ย
ไม่ไง
เอ้ยทำไมเก้าอี้มันกระเด็นออกมา
ไม่รู้
อ่าช่วยด้วยช่วยด้วยอ้า
จะบอกนะว่ามันมาแล้วนะ
ไล่ไล่ผมอยู่พุทธเกิดจะตาย
รอก่อนพุโต เราจะไม่ลืมนายเลยอ่ะอ่ะ
โอ้เกือบ
หน่อยแน่
ไม่ใช่วันนี้โอ้สองตัว
Not today
ไม่
ระดับ
ไม่
มากเก้า
<laughs> ดูดีจังเลย
เจอเลยอ่ะ
นี่เยี่ยมมากอ่ะอร่อยด้วย
กูเจอเพนกวินทุกที่เลย
หมายถึงรถ หมายถึงรถบรรทุก
เราเจอน้องหลามมาฟรี
ใช่
คุณเริ่มรู้สึก
ห้าตัวแล้ว
โรเบิร์
กลัว
พูด
ตก็ได้
เพนกวินมันตามเราไปทุกที่พูดพื้นปกติไม่ได้
พี่ดีดนิ้วเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ไปไหนแค่ก็เดินเข้าไปข้างในไม่ได้
ทีนี้เราแปะเราแปะไฟสักหน่อยไหม อ่ะมาโอเคเราจะรีวิวรถคันนี้แล้วล่ะเดี๋ยวพี่เอาไฟมาแปะข้างๆก่อน เออมันจะได้ดูสว่างไสว โอเคในสุดเราก็ได้รถทักสั่ง ที่เราอยากได้สักทีนะ
เย้
ก็ หน้ารถก็จะเป็นน้องยิ้ม แล้วก็โอ้แปะไฟนี้ด้วยอ่ะโอ้โห
โอ้ โอ้นี่ไงไฟ
เออสู
แปะแปะอันเดียวคือแบบสว่างทั้งห้างเลย แล้วก็จะมีคนขับทักสั่งที่แท้จริงเป็นเพนกวินนั่นเองจะพาคนไปต่างโลกนะทีนี้ข้างหลังก็จะเป็นตัวรถตู้ที่ล้อไม่พอจะต้องเอากล่องกระดาษมาทำ แล้วใครเอาโต๊ะกระจกมาบังตรงนี้เนี่ย อ่าโอเคข้างในก็จะเป็นเหมือนกับรถตู้เปิดอย่างนี้เนาะแล้วก็มีกล่องลังกระดาษมีปลาแช่เย็นเหมือนที่นี่จะไปส่งปลาเพื่อมากินเลยและเอาไอ้ดิกาออกไปเราจะขนแต่ปลา
มันคือลูกอมถ้าถามคือลูกอมให้คิดว่ามันคือลูกอม
ลูกอมเหรอ มันไม่ใช่ลูกสนุกเกอร์ล่ะพี่ Silserker ไง
มันคือลูกอมถ้าตา
อยู่สนุกเกอร์มีโต๊ะสนุกอยู่นะ
<laughs> โอ้มีคนหาอาหารมาให้เรากินด้วยนะ
เชื่อไหมระหว่างทางพุทธไปเดินเก็บไอติมมาได้แปดถ้วย
โอ้โหนักหาอาหารในตำนานโอเค
พี่
อันนี้คือทักษะของพวกเรานั่นเองฮ่า
เย้
เสร็จแล้ว
ว้า
เล่ยืนหน้ารถเลย
พร้อมแล้วพี่
พี่พร้อมแล้ว
รอนาน
โอ้ยพี่ตกเก้าอี้
รอมานานแล้ว
ปิ้นปิ้นปิ้นเราทำงานส่งเลไปต่างโลกนะบัดนี้
<chuckles> เฮ้ยโคตรเหมือนเลยพี่
อะไรอ่ะ
<laughs> พี่ขึ้นมายืนอยู่บนรถแบบ
เหมือนเลย
เหมือนเหมือนแบบพี่จะขับมันจริงๆอ่ะ
โอ้แบบถ้าเห็นหน้ากากเลยใช่ไหมมีรูปที่แคปมาไหม <laughs> พี่อยากเหยียบเกียร์ให้พี่เลยเนี่ยเห็นพวกเรายืนยิ้มกันตรงนี้
ทักซังจะชนเลตั้งสามสี่รอบนะแต่รถบรรทุกบุบทุกทีเลย
<coughs> แข็งแกร่งไหนส่งรูปมายัง
อยู่ไหน
มันอยู่เหมือนพี่ขับมาชนจริงๆด้วยแบบพร้อมที่ขับมาชนตลอดเวลา โอ้แต่ในจอเราจอเราของมันวางไม่เหมือนกันจริงๆด้วยมันจะ
พี่พี่ ในใจลึกๆพี่หวังไว้อย่างนี้หรือเปล่า
เบี้ยวๆเนี่ย ไม่พี่หวังอะไรแล้ว ไม่หวังอะไรมากไปกว่านี้แต่ไอคนที่มาครึ่งตัวเมื่อกี้น่ากลัวจริงนะแต่เขาหายไปไหนก็ไม่รู้กลางคืนก็ไม่มารบกวนเราด้วยเราลองรอกลางคืนแล้วลองไปลากมาสักสองสามตัวไหมเออแล้วเราก็จะแอบในรถตู้กัน
<laughs> อ๋ออ่ะได้
เอาไหม
คือ
ได้
ดิวดิว
ประมาณอ่ารีวิวผลงานรีวิวโบ๊ทก็ต้องเอาไปอ่าลองใช้ดูไหมแต่ถ้าเป็นในเกมนี้ก็ลองเอาไปใช้อยู่ว่ารอดหรือเปล่า
พี่ดิวพี่ดิว
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอไอขาไอขามันมาอีกแล้วไอขามันเดินไปแล้วเนี่ยถ้ามันมืดตอนนี้พี่จะโดน Rider Kick หรือเปล่าถ้ามันมืดนี่พี่บอกพี่เข้ารถก่อนแหละพี่กลัวขามากๆเลย
แมวใหญ่มันเข้ารถ
<chuckles>
ไปด้วย
มืดปุ๊บโดนเตะเอื้อ <chuckles>
อ่ะอ่ะพี่ติดปลา
คงจะฮาน่าดูอ่า
ไม่มีแขนไม่มีตัวแต่มีวิชากังฟู
เดี๋ยวทุกคน
คือแบบมันน่ากลัวนะเหลือแต่ขาแล้วเดินมาเนี่ยพี่รับไม่ได้
ทุกคนเข้ามา
<laughs>
เดี๋ยว
ไม่มีแขนไม่มี
ใครมันเอาอ่างอาบน้ำ
แมตาโตพร้อมปิดประตูนะแต่
ตัวไง
เปิด
ว่าไอ้ขามันอยู่ไหนตอนเนี้ยไอ้ขามันหายไป
ขามันเดินมานู่นแล้วพี่
แกฉันได้แล้วกำแพงป้องกัน
โอ้ตุ๊กตาโอเค
อู้ <laughs> พี่อุตส่าห์ไปเก็บของแบบลอยขามันวะ
โอ้โหโคตรโหดอ่ะ
เออใช่ผิวปากผิวปากมันจะวิ่งมาหา
ผิวปากเรียกน้องขา
พูดเราป้องกัน
กดตัวอะไรพี่อยู่แล้วนะ
เฮ้ยวิ่งมาแล้วหนึ่งแม่ตาตาแม่ตาตาไม่โดนกักเอาไว้พี่เข้าด้วยก่อน
ไม่พี่ดิววางไม่ได้ติดพี่ดิว
เฮ้ย โดนเปิด ออกไปเอาเฮ้ยใครล็อกล็อกมัน
อ่ะอ่ะนี่คือไอ้ขาอยู่กับพี่อุ้ยขนลุกขนพอง
มันเข้ามาได้
อ้าว
เออ
ไปละ
เฮ้ยมันจะได้รับ
ขามาเร็ว
พี่กลัว มันมีแต่ขาน่ากลัวจะตาย
เฮ้ยโดนเตะเอาหน้า
มีทางเดียวที่เราจะรอดคือรีบหนีขึ้นฟ้า
พี่โดนเตะ
โอ้อะ
ลาก่อนเรามนุษย์
ฮิลลิ่ง
เอื้อ
ไม่นะเลระเบิดและเล
บ๊ายบาย
อุ้ยทำไมมันเลือด
หุยหุยหุย เดี๋ยวพี่จะขับพาพวกเราหนีไปเองสรุปยืนยืนหน้ารถปลอดภัยอ้าเสมอไหร่แล้วมันพุ่งเข้ามาต่อยพี่เลยเออ
อะไรวะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวจะไปกูโอ้ขา
โอเคพูดปลอดภัย
โอ้มันอยู่บนรถเลย เอ้สอง
ฉันปลอดภัยแล้วฉันปลอดภัยแล้ว
พี่ลองฟังที่มัน ลองฟังที่มันพูดดีๆพี่มันบอกว่าอีคิวมี
น่ากลัวมากเลย
อะไรที่นี่ปิดแล้วแล้วก็
ใช่ใช่มันพูดว่าที่นี่ปิดแล้ว
เออ
ซิลพี่ซิลพี่ซิล
ขา อุ้ยขา ไหนพี่เป็นตัวไม่มีขาเลย อุ้ยอ้าขาอยู่บนหัวพี่เอง
เหมือนแบบ
นั่นน่ะขากระโดดอยู่น่ะน่ากลัวสุดๆไปเลย
ในในมุมมองผมอะห้องนี้รู้สึกอบอุ่นมากเลย
ใช่ไหมรู้สึกแน่นไปด้วยปลาเหมือนเรากำลังจะกลายเป็นผักปลาในที่สุด
ใช่ ถ้าพี่เห็นนะมันจะมันจะเป็นห้องเหลี่ยมๆแคบๆอะ
เนี่ยขาหน้าตาน่ากลัวมากเลยอะเฮ้ยเฮ้ยขามันยกไม้ได้ด้วยเหรอ
มือมือไม้เขาและศอก
ว้ายขา ขา
โดน
ขาเจ้าขา
โดนทุกอย่างในตอนเนี้ย
พี่ว่าเอาจริงรถเราก็ปลอดภัยอยู่นะ
มันมีตัวตามมา
โห วิ่งเร็ว
อีคิวมีแย้วไม่โคตรโคตรอะไร
วิ่งให้สุดชีวิตวิ่งให้สุดชีวิต เอ๊ะ
เป็นควินคุงช่วยด้วย อุ้ยหลอนหน้ากล้วยแวบหนึ่งกล้วยหน้าดำๆ
ก็ตามผมว่าผมอยู่ตรงนี้ผมปลอดภัย
อ่าพี่ก็ว่างั้นแหละเหมือนน้องพยายามอยากเข้ารถมาก
รู้สึกเอาตัวรอด ตัวรอดยากนะเห็นคนละ
ๆโอ้
รอด
มิติกัน
โอ้
ปลอดภัย
เห็นแบบมุม
โอ้โอ้ของกิน
อืม เมื่อกี้โดนพนักงานจับแขนจับขาแล้วก็ต่อยหน้ารัวๆเลย
อ่าทุกคนตอนนี้เห็นพุทธเป็นยังไงพุทธพุทธบั๊กแล้วพุทธเร็วมาก
พุทธดำดินอะ เฮ้ย
นี่
ตุ๊กตาบีอ้วงทำไมมันมีมีมันมีแท่งดำๆออกมาข้างล่างเลยพี่คิดเอง เฮ้ย <laughs> เร็วจัด
เฮ้ยมันอีคิวมีแล้วเขารถ
ถือว่าภารกิจเราสำเร็จนะทักซังเราสำเร็จอย่างสวยสดงดงามก็สำหรับคลิปสร้างทักซังในวันนี้หรือสร้างรถบรรทุกในวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เสมอมาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
หนีไปเลย
มันมีตัวกล้ามมัน
ทำไมรถทำไมรถมันเละไปเรื่อยๆ